สวัสดีครับ เรามาแอบดูบรรยากาศการเตรียมตัวก่อนเข้ารายการท้าพิสูจน์ Challenge กันก่อนครับแม่วันนี้อนุตั้งใจฟัง brief จากโปรดิวเซอร์มากๆครับ ดูทรงแล้ววันนี้ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับของกินแน่นอนเลย ซึ่งไม่ต่างจากหมอกล้องและก็แอร์ที่ตั้งใจอ่อม <laughs> เมาส์มอยอะไรกันไปเรื่อยไปเปื่อยครับแม่
ว้ายเรื่องอะไรเนี่ย
พบกับพิธีกรรับเชิญมากความสามารถ แอร์พันธิลา วันนี้เธอมาทำหน้าที่แทนต้นหอม และพิธีกรเจ้าเก่าเจ้าเดิม อานุพิษณุนินกลัด หมอกล้องสรวิทย์ ใบเฟิร์นพัสกร กับการ Challenge ร้องเล่น เต้น กิน ในท้าพิสูจน์ Challenge ท้าพิสูจน์ Challenge วันนี้พบกับเมนูมหัศจรรย์ที่ทำมาจากผักตบชวา ฟังกันชัดๆอีกครั้งครับ ผักตบชวาครับคุณผู้ชม ใครจะเชื่อว่าวัชพืชที่ลอยน้ำเกลื่อนคลอง จะถูกรังสรรค์มาเป็นเมนูอาหารจากเชฟฝีมือดี
ผักตบชวาเอาจริงๆความรู้สึกแรกก็คือกินไม่ได้แน่นอน มันดูแห้งมันดูเป็นแบบเหมือนมีน้ำน้ำมีอากาศอยู่ข้างในอ่ะนึกออกไหมแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับเอาไปทำแบบกระเป๋าว่าไม่เคยเห็นใครกินมาก่อนบนโลกนี้ในชีวิต อันเนี้ยอยากท้าพิสูจน์แล้วก็อยากรู้ว่าเออมันกินได้จริงๆไหม
สนับสนุนโดย แป้งเย็นเภสัช
มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว
เอามาให้ใครคะไม่มีใครป่วย
อันนี้มาจากศูนย์ศิลปาชีพ
เหมือนแบบเอากระเช้าดอกไม้มามอบให้กับคนป่วยอะ
ใคร
ไม่ใช่มามอบ น่าจะมีคนมอบให้ น่าจะมีคนมอบให้
เฮ้ยเดี๋ยว
อนุ
ใคร
เอามามอบ
อ้าวต้นหอมเปลี่ยนไป
อ่ะลืมแนะนำตัวเลยอะค่ะอนุค่ะสวัสดีนะคะ น้องต้นเหน่นสถุนตลาค่ะมาแทนพี่ต้นหอมค่ะ
ต้นหอมเขาก็สถุนตลาอยู่แล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
เราก็ไม่ต้องไปทับทางเขา
คืองี้ค่ะอาพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยเออพี่ต้นหอมเขาติดแฟนเขามีแฟนค่ะเขาเลยส่งหนูมาแทนค่ะ
เขามีแฟนเขาเลยมาไม่ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเร็วๆนี้เขาต้องมาแน่
ทำไมอะ
เรารู้ชะตากรรมเขา
เรารู้ชะตากรรมเขาแล้ว
เดี๋ยวเลิกแน่นอน
ไม่ได้อย่าใช้คำว่าเลิกใช้คำว่าถูกทิ้งดีกว่า
เอ้ยเอาอีกแล้วคุณบูลลี่เขาอะ
นี่นี่นี่คนนี้บอก
ไม่ได้ดูไม่ได้บูลลี่ แต่ว่าชะตากรรมเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็เหมือนชะตากรรมกูเนี่ยแหละตอนนี้
เหมือนขยะเหมือนสวะเหมือน
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนเหมือนวัชพืช
พูด ไม่ต้องเน้น
หมายถึงหมายถึงอันนั้นหรือทางนี้
อันนี้ครับอันนี้ครับ
เน้นให้สะเทือนใจซะอย่างนั้น
เหมือนขยะเหมือนสวะเหมือนวัชพืช
แต่ว่า
เป็นอาหารเป็นอาหาร
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนเราไงคือดูเหมือนว่าไม่มีค่าดูเหมือนว่าเป็นสวะ
แต่กินแต่กินได้
กินได้แต่ว่าอาจจะเสาะท้องนิดนึง
สอบท้องหมายถึงเรานะ
เป็นอาหารอร่อยอาหารดัง
อันนี้เดี๋ยวก่อนอนุเดี๋ยวเฟิร์นเคยเห็นว่าเขาลอยมาเต็มคลองมาเต็มคูน้ำมากินได้จริงเหรอคะ
เป็นอาหารไทยก็ได้อาหารอิตาเลียนก็ได้
ไม่เคยเห็นว่าเอามาทำอาหาร
เป็น
ฮะ
ทำเป็นอาหารเมืองนอกอาหารฝรั่งก็ได้ด้วย
ได้ได้ทั้งหมดและอยู่ที่ราชบุรี
บ้านหนูนี่
ฮะ
จริงไหมคะเนี่ย
อ้าว ตายแล้วทำไมครัวครัวลุงลงไม่เอาอันนี้มาเป็นบรรจุในเมนู
บ้านโป่ง โอ้ยทุกวันนี้เมนูก็ขายไม่ค่อยออกอยู่แล้ว
อ๋
เอ้ยหมอ
ไม่ต้องมาชูเมนูใหม่
อ
เชิญทดสอบเลย
ต่อยกับพ่อกูไหม
เชิญ
โอ้ย
อะไรนะอะไรนะ
ทดสอบเชิญทดสอบ
เชิญเชิญทดสอบเลยครับ
โอเค ไปสิไปสิไปหาใครหนูจะพาไปหา
ไป
มาพบกับเชฟออดดี้แล้วก็ผู้ช่วยเชฟครับ
ใคร
ผมเชฟออสครับนี้อยู่ร้านครัวเชวานะบ้านโป่งครับผม ก็เดิมทีเนี่ยผมเนี่ยเป็นอ่ามีเชื้อสายกะเหรี่ยงคือเขากินกันอยู่แล้วครับแต่เขากินแค่เอามาลวก จิ้มน้ำพริกแกงส้มบ้างเงี้ยแต่ส่วนไหลเนี่ยยังไม่มีใครรู้เลยเพราะว่าที่ร้านผมเนี่ยมันมีผักตบชวาเนี่ยค่อนข้างเยอะผมก็เลยเอ๊ะคิดยังไงที่จะเอามาเป็นเมนูที่ร้านแล้วก็เพิ่มมูลค่ามันเข้าไป ก็เลยคิดเมนู เอาผักตบชวาเนี่ยมาทำเลยได้รับการตอบรับแบบที่ดีมากเลย
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมไม่เคยเห็นว่ามันเป็นอาหารได้ เคยเห็นเอามาทำกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ
มันกิ้นได้จริงๆใช่ไหมครับกินได้จริงๆใช่ไหมครับ
อยากรู้
กินได้แน่นอนเลย
นะคะ
อยากรู้
ลองดิหมอ
นู่นนี่
อ๋ออันนู้นเหรอไม่ใช่นี้เหรอ
นี่เราอันนี้เหรอครับ
ครับ ครับอันนี้จะอ่ารังสรรค์มาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเมนูอะไรครับ
นี้ ตัวนี้จะเป็นอ่าปลาแรดเชวา
เชวาอะไรทำไมต้องเป็นเชวาเหมือนชื่อเกาหลี
ครับ
ชวาเนี่ย
เลย
เชวาคือเชฟบวกกับชวาเป็นเชวาครับ
เชวา
อ๋อแล้วทำไมไม่เป็นชเวฟล่ะเป็นชเวฟล่ะครับ
ตอนแรกนึกว่าเกาหลีเกาหลี
นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไหมคะ
ชเวฟชเวฟเอาไว้เป็นเครื่องดื่ม
อ๋อเครื่องดื่มเรียกว่าก็ว่านะก็ไม่ต่างกับยาย่าเลยเนี่ยดูดิ
ครับ
โอ้ย เออเพิ่มมูลค่า
เออ ก็คือ
โอ้ลักษณะคล้ายสายบัวถ้าอย่างนั้น
อ่า
มันลำต้นมัน
อ่า
มันเหมือนมีอากาศ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่มันเลยลอยได้แต่
ใช่
แล้วเราไปรู้ได้ยังไงว่ามันกินได้จริงๆอะเชฟ
เพิ่งรู้ว่ามันกินได้จริง
อ่า จริงๆมันมันทานได้อยู่แล้วครับ
หรอ
มันทานทานได้มาตั้งนานแล้ว
คนสมัยก่อนเขาก็กินกันใช่ไหม
ใช่ครับแต่ตอนนี้คืออ่าคนไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรได้บ้างใช้ส่วนไหนของมันอะไรอย่างเงี้ย
คนไม่ค่อยกล้าไปยุ่งด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาจะเข้าไปใกล้ๆงูเห่ามันชอบอยู่ข้างบนน่ะ
ใช่
อ๋อเหรอ
เออแผ่แม่เบี้ยอยู่
อ่า
แสดงว่าที่บ้านเยอะ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
อันนี้คือเมนูแรกนี่
เลยถูกกันซะแล้ว
อ๋ออันนี้คือเมนูปลาแรด
ครับ
ปลาแรดปลาแรด
ใช่ครับ
และตรงไหนคือส่วนของผักตบชวาที่เอามาทำ
อ่าผักตบชวาคือเป็นส่วนที่โรยหน้าครับเราใช้อ่าน้ำพริกเชวา
อันนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้เอามาทำยังไง อันนี้เอามาทำยังไง
มันคืออันเดียวกันใช่ไหมคะ
อันเดียวกัน
ใช่ครับ
ใช่เอาหมายถึงว่าเอาผักตบมาทำ
ค่ะ
อันนี้มันดูลักษณะคล้ายๆนี่เลยนะหมอ
ใช่ เป็นน้ำพริก
แบบทอดสมุนไพรอ่ะ
อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็เออ
อ๋อเอา
ครับ
โรยๆอ่ะ
มาทอดใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่
เดี๋ยวนะเชฟแล้วเชฟเอาสูตรไหนมาทำเป็นแบบนี้คะ
อ่าส่วนที่ผมทำน้ำพริกเนี่ยเป็นอ่าใบกับก้านที่เป็นส่วนแก่
ส่วนแก่มันก็จะแข็งๆหน่อยเหนียวๆหน่อยไหมหรือไม่เกี่ยว
ใบกับก้านอย่างนี้
อ่าอันนี้เราทอดกรอบอยู่แล้วครับ
ทอดกรอบอยู่แล้ว
ไม่ไม่อย่างสมมุติเวลาเราเลือกว่าจะเอาส่วนไหนเผื่อใครอยู่ทาง
ใช่
เออเราใช้อะไรหน่อยเชฟเด็ดให้ดู
บ้านแล้วจะได้เอามาทำ
อ่า
ได้ไหมเชฟเด็ดให้ดูได้ไหม
จริงผักตบชวานี่มันมีหลายพันธุ์แต่แต่ส่วนที่ผมจะใช้ก็คือเป็นพันธุ์อย่างนี้ที่เขาเอาไปจัดสารกันนะเป็นเป็นก้าน
ครับ
อืม
ยาวครับก็เลย
ก้านยาวเป็นทุเรียนเป็นทุเรียนเป็นทุเรียน
ใช่
เชฟต่อยได้นะจริงๆแล้วอะหลายคนแล้วล่ะที่จะต่อยพิธีกร
ก็คือประมาณนี้ครับใช้นี่เลย
ก็ตั้งแต่นี้จนถึงใบเลย
ใช่ใบนี้ได้หมดเลย
ทั้งต้นยกเว้นแค่ราก
ทั้งต้น ใช่ครับ
อ๋อ
ปอกเปลือกใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องปอกครับ
อ๋อไม่ต้องปอกเปลือก
ไม่ต้องปอกเปลือกเลย
เห็นเชฟเมื่อกี้เชฟบอกว่าอีกหน่อยก็อาจจะเอารากมาใช้ด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องไปประยุกต์เอาเงี้ยเหรอ
ใช่ป่ะเชฟนี่พูดเล่นหรือว่าพูดกวนเนี่ย
เอาจริง
เราถูกกันปะเนี่ย
นิดนึงค่ะ
ไม่ถูกกันนะอยู่บ้านโป่งกันนะร้านคู่แข่ง
เออ เด็กบ้านโป่งนะเดี๋ยวนั้นอ่ะเชฟนะเดี๋ยวโดนนะ
อีกหน่อยจะทำเป็นหมูหันชวา
ทำไปเลยทำไปเลยเพราะว่ายังไงร้านนั้นเขาก็อยู่ไม่นาน ทำไปเลย
แล้วกรรมวิธีการทำนะครับหลังจากได้ผักตบมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า สมมติเราเราเราจะทำเมนู
อันนี้ทำอันนี้ทำเป็นน้ำพริกเนี่ยครับใช่
ที่เป็นน้ำพริกนะครับเราก็ใช้ส่วนนี้เสร็จเอาไปรีดรีดให้อากาศมันออก
อ่า
อืม
ครับรีดให้ให้อากาศมันออกเสร็จแล้วก็เอามาขูดเป็นเส้น
อืม
ครับ
อืม
ส่วนใบแล้วก็เอามาซอย
อืม
ครับ
ครับพอเสร็จก็เอาไปคลุกแป้งแห้งแล้วก็ทอด
ทอด
ครับ
เดี๋ยวจะให้แอร์ชิมเลย
ได้ดิ
อ่ะอันนี้ต้องต้องทานคู่กัน
อ่ะแล้วบอกไม่กินเองอ่ะ
กินกินกินต้องทานกินคู่กันเหรอครับ
นะคะ ทานคู่กันอันนี้สับปะรดสวนผึ้งนะ
ไม่
สับปะรดสวนผึ้ง
ใช่
ใช่เราใช้ของราชของราชบุรีมาเป็นตัวชู
ใช่
ตายแล้วใครจะไปคิดเนอะจังหวัดดีๆแบบนี้เนอะมีบุคลากรดีๆแล้วก็ยังมีวัตถุดิบดีๆอีก
ชู
ใช่แล้วก็จะมีคนดีๆอย่างออกมาได้
ครับปลา ปลาแรดเชวาเนี่ยเราจะเสิร์ฟกับอ่ายำสับปะรดสวนผึ้งที่เป็นเนื้อสองก็คือจะไม่ฉ่ำมาก
เนื้อเนื้อสอง อ่ะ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 
ถ้าฉ่ำมากคือมันจะหวานไป
มีความเปรี้ยว
มันจะมันจะแผลใจ
ใช่ครับ
มีความเปรี้ยว
เออ
ใช่ครับ
เพราะว่า
ปลาเจอแล้วแล้วแรดอยู่ไหนอะหมอ
แรดยืนอยู่หัวโต๊ะแรดยืนอยู่หัวโต๊ะ
ไม่ทันเลย
ชอบชอบอึอึถ้าอึอึเนี่ยคือชอบนะ ถ้าอึอึอึเนี่ยคือชอบนะ
แม่ระหว่างที่ทุกคนกำลังนัวอยู่นั้นแอร์ก็ไม่รอช้าครับตักปลาแรดเชวา
ตอนนี้ไปก็ไม่มีอาหารกินเพราะว่า
ใช่แล้ว
เข้าปากไปแล้วครับคุณผู้ชม
เจ้าของร้านออกมาเต้นอยู่ทุกวัน
เฟิร์น
จ๋า
แอร์ชิมแล้ว
เป็นไงบ้างพี่
อืม จะบอกว่ามันเหมือนเมี่ยงอะใช่ไหมพี่เหมือนที่โรยๆเหมือนสมุนไพรอะไรสัก
อืม
อ่าครับ
อย่างอะ เขาเอามาทำเหมือนเป็นแบบสมุนไพรอะโรยๆอะมันก็ให้ความรู้สึกเป็นสมุนไพรเลยนะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันผักตบชวาเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คำเดียวกันเลยเนาะ
อืม
หลายคำก็ได้ค่ะ
อ่าเอาไงล่ะนี่แหละคนลัดลีล่ะนี่แหละคนลัดลีเลยล่ะ
แม่งไม่ถูกกับใครสักคนเลยนะเว้ยเกิดมาในชีวิตเนี่ย
ทานแล้วต้องบอกว่าเป็นสับปะรดหรือเปล่าด้วยนะ
อืม
เพราะว่า
เดี๋ยวไม่เป็นสับปะรดค่ะ
ไม่เป็นสับปะรด
เพราะคำเดียวไม่พอ
ลองกินสัก
คุณผู้ชมครับน้ำพริกเชวาของเชฟออดดี้มีสามระดับด้วยกันครับมีระดับเผ็ดน้อยคือกุ้งแห้งผสมปลากรอบระดับเผ็ดกลางคือกุ้งแห้งผสมแมงดาและระดับเผ็ดมากเรียกว่าเผ็ดปางตายก็คือกุ้งแห้งล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยครับแม่น่าลองชิมมากๆเลยครับ
อันไหนคะ
เมนูที่สองเป็นอะไรดีครับ
อ่าเมนูสอง อ่าตัวนี้จะเป็น
โอ้เหมือนสายบัวต้มกะทิ
ครับ
อือหือ
ต้มกะทิ
ร้านเราจะเรียกว่าอ่าต้มกะทิเชวา
ก็คืออันนี้ไม่ใช่สายบัว
ใช่
เป็นผักตบ
อ๋อ
จะเป็นอ่าผักตบชวาครับแต่เอาเป็นส่วนไหล
ตัวป้องมัน ไหลอยู่ตรงไหน
ส่วนไหลมันอ่าโทษนะครับก็คือ
ต้นอ่อน
อ่าเป็นลักษณะแบบนี้
อืม
จากหนึ่งกอเชื่อมไปอีกอีกหนึ่งกอ
อ๋อเหรอ
ใช้ส่วนนี้
แสดงว่ามันไม่ได้หาง่ายๆไหมคะ
มัน มันมันมันมีปกติเหมือนเหมือน
อยู่ตรงไหน
อ๋อก็มีปกติ
ต้นไม้ที่มันมัน
ครับเชฟ
นี่เลย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่
ครับนี่ส่วนไหลมัน
เหมือนไหลบัว
เหมือนไหลบัวคืออ่อน
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวถามก่อนอันนี้เนี่ยล้างมาแล้วใช่ไหมเชฟ
เรียบร้อยครับ
ล้างแล้ว
โอเคไม่ใช่เด็ดมาจากหน้าสตูนะ
ไม่มี
ไม่ใช่
แล้วก็เอาขึ้นมานะ
ตูไม่มีคลอง
ศัตรูไม่มีคลอง
อ้าวเหรอเหรอเหรอ
ศัตรูมีแต่ซากหมาเน่า
โอเคอ๋อนี่คือ
ครับนี่
ส่วนนี้
นี่เป็นส่วนไหลมัน
ถึงตรงนี้
ครับใช่ครับ
แค่นี้เหรอ
นี่ไงรากมันใช่
ครับจริงๆแล้วตัวนี้คือมันมันจะออกมาแล้วก็ยาวกว่านี้
อ๋
อืม
ครับมันจะมียาว
อ
อุ้ยนี่ดีนะคือคนทางบ้านเอาไปทำเลย
ครับ
อยู่หน้าบ้านก็เอามาล้างให้สะอาดหน่อยแล้วมาทำเมนูได้
แล้วก็ส่วนส่วนตรงนี้ส่วนอ่อนนี้เขาเรียกขนง
แขนง
ครับเอาไปผัดพวกผัดน้ำมันหอยพวกอะไรเงี้ยอร่อย
ขนง อ๋อเหรอ แทนแบบพวกคะน้าแบบพวกขนงอะไรใช่
อ่าครับใช่
อืม
เฮ้ยแต่มีอย่างหนึ่งหมอกล้องแอนรู้สึกว่าเนื้อสัมผัสเขาอ่ะมันจะแข็งกว่าต้นปกติ
ใช่ตัว
ใช่
เหมือนไหลบัว
ตัวนี้ จะแน่นแล้วก็กรอบครับ
ใช่แน่นกว่าแล้วก็กรอบกรอบ
อ่า
ไหล
ไหม
ไหลบัวนี้อ่าคือ texture นี้กรอบอย่างเดียวแต่ตัวนี้มีความหนึบสู้ฟันแล้วก็กรอบ
หนึบ
อ๋อ
เป็นไง
ครับ
สู้ฟันเป็นไงสู้ฟัน
มันเป็นไง
เคี้ยวแล้วหนึบ
อร่อยไหมคะ
สู้อยู่สู้อยู่เหรอ
ฟันวัว ไม่
เดี๋ยวอีกทีหนึ่งกูฟาดนะ
ที่ ที่เคี้ยวนี่ไม่ใช่อะไรฟัน
ฟันไม่ใช่ไม่ใช่มันมัน
มันเป็นยังไง
รสชาติมัน texture มันเหมือนจะคล้ายๆไหลบัวแต่มันก็ไม่ได้คล้ายซะทีเดียว
เหรอ
แล้วแต่ว่าเวลารับประทานไปอ่ะมันจะมีความแบบ เออเราไม่เคยเราเรารู้สึกว่า
อร่อย
เออมันก็เป็นมันก็มาเป็นเมนูนี้ได้ว่ะมันใช่ใช่แต่อันนี้ไม่มีใย
ใช่ไหมเป็นพวงๆใช่ไหมแต่อันนี้มันแน่น
แน่น
แน่นกว่ากันเยอะ
เออมันไม่
อืม
เป็นไง
มันโอเคอ่ะ
อืม
โกโกรธเหรอ
ไม่ใช่
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อ๋ออร่อย
อืม
นึกว่าได้ทำอะไรไม่พอใจเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
อยาก
หมอ
อะไรอ่ะ
จะตักปลาทูใช่ไหม
อืม
ไหลบัวมีความเหนียวแต่นี่ไม่เหนียว
ไอ้อยาก
อืม
นี่กรอบเลย
ครับครับ
ไอ้ส่วนส่วนที่ว่าใหญ่
ใช่ไอ้ใหญ่ๆอะเนาะอันนี้ดีกว่าอันเนี้ยก็คือ
เฮ้ยถ้ามันทำได้ขนาดเนี้ยทำไมคนไม่เอามาทำตั้งนานแล้วนะ
นั่นน่ะดิสงสัยอยู่ทำไมอะคะ
คนคนคงรู้น้อยว่าทานได้
อืมมันเคี้ยวมันเนาะ
ใช่
เคี้ยวไม่หยุดเลยอ่ะดูท่าทางแล้วเนี่ยยังเคี้ยวไม่หยุดเลยอ่ะ
อืมกินมันเหมือนกันมีบางคนก็คือไม่หยุดน่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเมนูต่อไปนะครับ
อ่า
อ่า
เป็น
ตัวนี้จะเป็น
โอ้แกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มเชวา
แกงส้มได้อยู่แล้ว
ก็อารมณ์เหมือนกับ
ครับ
ไหลบัว
ใส่ไอ้คูณ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ เหมือนคูน
ใช่ไหมครับ
แต่
เหมือน
เหมือน
อันนี้
ไหลบัว
คูณ
ความพิเศษ ของของแกงส้มตัวนี้คืออยู่ที่น้ำแกงส้มที่มัน
คือ
อืม
เป็นสูตรเฉพาะของผมเอง
อร่อยใช่ไหม
ของเชฟเอง
ใช่ครับ
เชฟรู้ไหมว่าเชฟเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยเนี่ยเชฟเป็นเชฟปะเนี่ยเนี่ยเชฟเป็นเชฟปะเนี่ย
อืม
อ่าเป็นเชฟครับ
อีก
จะไล่ออกแล้ว
แต่อีกแป๊บนึงอาจจะเป็นฆาตกรแล้วนะ
เหรอ
พิเศษยังไงฮะที่ว่าทำเองแล้วมันพิเศษพิเศษ
อ่าน้ำแกงส้มเนี่ยผมใช้อ่าหัวกุ้งครับเพื่อดึงเคี่ยวหัวมันกุ้งออกมาทำเป็นสต๊อกมัน
อ่ะ น้ำกุ้ง
แล้วก็เอาไปรวม
อืม
ให้ของดีเลยเพราะว่าน้ำแกงส้มดีมากเดี๋ยวกิชิมกุ้งให้
กับน้ำแกงส้มครับ
อร่อยอร่อย
ผมว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยผมว่าน่าจะชอบทุกท่านเลยนะไงก็โดนครับเงี้ยโดนแน่ๆเงี้ยโดนแน่ๆ
อร่อย อร่อยเลย
ตอนแรกผมเห็นเป็นผักตบชวาคิดว่าขายความแปลก แต่นี่ขายรสชาติเลยนะ
ครับอุ้ยเป็นแกงส้มที่อร่อยมาก
ขายรสชาติเลย
โอ้โห ถือว่ามหัศจรรย์มากๆครับกับการเอาผักตบชวามาทำเป็นอาหาร ซึ่งอร่อยทุกเมนูครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาแรดเชวา ทิเชวา หรือแกงส้มเชวา พิสูจน์มาแล้วจากเหล่าพิธีกรของเราครับ ช่วงหน้าสาวแอนลงมือทำเองกับเมนูตำเชวา แซ่บหนัวแน่นอนห้ามพลาด
แต่ว่าอร่อยจริง
อร่อยอร่อยอร่อย
ท้าพิสูจน์ Challenge ท้าพิสูจน์ Challenge เมื่อช่วงที่แล้วไม่น่าเชื่อว่าผักตบชวาจะทำเป็นเมนูอาหารได้อร่อยมากๆๆๆครับจนพิธีกรของเราต่างติดอกติดใจ มาช่วงนี้มาดูกันว่าเมนูต่อไปจะเป็นอะไรพิเศษมากๆบอกเลย
เดี๋ยวมีอีกหนึ่ง
อร่อยแน่นอน
มีอีกหนึ่งเมนู
มันเอาไปทำอย่างอื่นได้อีก
เกี่ยวกับตำ
ใช่ค่ะ
เออส้มตำน่าจะเหมาะ
ตำอะไรคะ
จะเรียกว่าตำเชวาค่ะ
เอาไปแทนมะละกอใช่ไหม
ใช่
ว่า เดี๋ยวให้พวกเราลองเป็นลูกมือทำด้วย
ให้ทำเลย
ให้ทำ
เลยเหรองั้นขออุปกรณ์มาเลยดีกว่ามา
นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ออก
อ่ะ
แต่พอ
อันนี้อ่ะเริ่มตำส้มตำดีกว่า
ค่ะอ่ะเริ่มตรงนี้เลย
จะเริ่มจัดการ
ใส่ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้คือเราปรุงมาให้หมดแล้ว
คือให้คลุก
ใช่ค่ะ
เกือบหมดได้ไหมเกือบหมด
ได้เลย
มันจะล้นครกได้
เอาแค่ครึ่งเดียว
ค่อยๆบุบ
ค่อยๆบุบๆคืออะไรพี่
บุบบุบคือ
คือเหมือนเราตำ
ตำเบา
อ๋อค่อยๆบุบ
ครับบุบนี่เป็นภาษาโบราณ
อ๋อเหรอคะ
ขอน้ำหรือขอข้าว
ขอขอเอาไปคืน
ถนัดไหมคะ
นี่ต้องข้างนี้ค่ะ
พอบุบแล้วเนี่ยเวลาใส่เครื่องปรุงแล้วมันจะได้เข้าเนื้อ
เข้าไปใน
บุบแรงๆก็ได้บุบแรงๆก็ได้
อ๋อบุบแรงๆเลยเหรอ
ครับพอแล้วครับ
โอเค
อันนี้อันนี้เรื่องใส่น้ำ
อ่ะคุณผู้ชมบุบๆของนี่ก็คือเป็นอย่างนี้นะตอนแรกก็นึกให้ยุบๆเนี่ย
น้ำอะไรนะ
อันนี้ค่ะน้ำซอสที่เราทำมา
แล้วมะเขือเทศก่อนเหรอ
มะเขือเทศผักสามสีแล้วก็น้ำ
เมื่อตำก้านผักตบเชวาจนบุบแล้ว เราก็ใส่มะเขือเทศที่ผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้ว ใส่ผักสามสี
มีแครอทด้วย
น้ำปรุงรสสูตรเด็ดของทางร้าน ใส่กุ้งสดเข้าไป จากนั้นคลุกเคล้าทุกอย่างที่อยู่ในครกให้เข้ากัน ตักใส่จานแล้วโรยด้วยถั่วคั่ว และกุ้งแห้งกินได้เลยจ้า
เราก็มีกันอยู่แค่นี้สามสี่คน
เกลียดจะไม่รู้จะหันไปมองใครแล้วนะ
เป็นผักตบชวาดิบที่ไม่มีกลิ่นแบบเหม็นเขียวเลย
เออเขาบอกว่าทำมาเป็นใบเอามาทำเป็นเทมปุระ
อันนี้อันนี้ก็เป็นผักตบที่เอามาทำเป็นแตงกวานะครับ
ทำไมทำเหมือนจัง ชิม ต้องชิมรสมือของพี่
อธิบายว่าเหมือนอะไร
เป็นไงคะ
เป็นไงบ้างครับ
คืออะไรคะ
พูดพูด
แสดงว่าอร่อยจริง
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยจริง
โอ้โห สาวแอร์เสียอาการมากๆครับ หลังจากที่ตักตำเชวาเข้าปาก ตกลงมันดีใช่ไหมหรืออะไร พูดสิ พูด
เคี้ยวอยู่ไม่อยากจะพูดโคตรอร่อยโคตรอร่อย
อร่อยมาก
พี่
อร่อยนะ
อ่าอันนี้คือเด็ดมากแล้วก็แอร์คิดว่าไม่เคยมีใครเอามาทำมาก่อนแน่ๆไม่เคยกินไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ยำผักบุ้งทอดกรอบจะใช้ใบเนี้ย
โทษนะ
กินเล่นก็ได้
แต่ตัวนี้คือเราเอามาให้แนมเพื่อให้มันมีความกรอบอะไร
แอร์ขอโทษนะคะ อันนี้คือต้องเป็นใบลักษณะแบบไหนนะคะเชฟ
ใบได้ทุกส่วนครับใบอ่อนใบแก่ได้หมดเลย
อืมเอามาหั่นเป็นเส้น
ๆใช่ครับ
ตอนนี้ผักชียังแพงอยู่ไหมผักอะไรต่างๆ
เอาอันนี้โรย
เออเอาพวกนี้ไปทำจริงๆ
แล้วอร่อยด้วยอร่อยด้วย
อร่อยเลยอ่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เห็นค่าคุณผักตบอ่ะพอเอามาทำกิน
มันมีเยอะอ่ะมันไม่ต้องหาซื้อเนาะ
ดีอ่ะอืมเปิดยังอันเนี้ยเด็ดแล้วก็เป็นเหมือนแทบจะกินสดนั่นก็คือเหมือนเออเหมือนส้มตำอ่ะแต่เปลี่ยนจากมะละกอมาเป็นแบบว่าคลุกกับก้านหรือว่าไหลของผักตบชวามะละกอแพงพี่ถูกไหมมะละกอแพงปุ๊บใช้ไหลของผักตบชวาแทน
โดดน้ำเลย
โดดน้ำเธอไม่มีต้นทุนถูกป่ะเลือกเอาตรงไหลหน่อย very good จ้ะอันนี้ก็คือปรบมือให้นะคะกับครัวชเวค่ะ
ค่ะช่องทางติดต่อของที่ร้านนะคะ Facebook ครัวเชวาหน้าบ้านโป่งนะคะหรือก็เพจครัวเชวาหน้าบ้านโป่ง
ยังมีเมนูแปลกๆน่าทึ่งให้ชมอีกมากมายครับแต่ต้องรอติดตามชมในท้าพิสูจน์ Challenge เร็วๆนี้ช่วงหน้าพบกับสาวนักเพาะกายวัยเก๋าที่ไม่น่าเชื่อว่าอายุ ห้าสิบสี่ ปีแล้ว
เพาะกาย
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ท้าพิสูจน์ Challenge ท้าพิสูจน์ Challenge
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการท้าพิสูจน์ Challenge ของเราจะต้อนรับเรียกว่าเป็นระดับแชมป์เพาะกาย
ผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิง ไปพบกับเขาเลยครับแชมป์เพาะกายทั้งสองรุ่น
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนัญญาแซ่โง่ค่ะ ชื่อเล่นเหรียญนะคะ อายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ
ว้าว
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 แต่ก็ได้
โอ้ย
แต่ก็ได้นะ
มีแอร์ด้วย โอ้ยแอร์
เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะมัสเซิลกล้ามเนื้อเขาอะ อ้า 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 อะไรอ่ะ
นี่ ก็นึกว่าหายไปไหน
อ้าว
อุตส่าห์แบบว่านึกว่าหายไปไหนนี่มัน
โทษนะเมื่อกี้พี่เรียกใช่ไหมนักเพาะกายระดับแชมป์
ใช่
รุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่
ใช่
อันนี้รุ่นเล็กน้องเหรียญ
นี่
มากับรุ่นใหญ่พี่แอร์พี่แอร์ เอ
ไม่น่าไม่น่าชื่อพี่แอร์น่าชื่อพี่อม
อ ทำไมอ่ะ
อยู่ด้วยกันอมเหรียญเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้าบอ
ยินดีต้อนรับพี่เหรียญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ ก็เริ่มประกวดในรายการแรก แล้วก็ค่อยๆเริ่มมา ทุกปี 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 จนมาน่าจะสิ้นสุดใน สองพันยี่สิบ ค่ะ
พี่เหรียญผมไม่ได้แนะนำผิดใช่ป่ะเป็นแชมป์เพาะกายหญิง
อดีต
อดีตก็คือหลายกี่ปีแล้ว
กี่ปีคะ
เมื่อสอง สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
โอ้ยก็ไม่นานไม่นาน
และที่บอกว่ารุ่นใหญ่เพราะว่า
รุ่นมาสเตอร์ ตอนนี้อายุ ห้าสิบสี่ แล้วค่ะ
อืม
อ่ะสมมุติว่าพวกเราไม่รู้เลยเลยแล้ววันนี้เฟิร์นกับแอร์เขาอยากจะมาเป็นนักเพาะกายหญิงอะ
ค่ะ ก็ต้องเริ่มขั้นพื้นฐานเพราะว่าของพี่เองก็จะสอนน้องๆที่ยิม
มีท่าออกกำลังกายยังไง อ่ะ ครับ
โดยเป็นขั้นพื้นฐานก่อน จากคนที่ไม่เคยเล่นอะไร
อ่ะเคยเล่นไหม
เคยเคย
เอาละครับพี่น้องมีการท้าประลองให้เรียนคอร์สสั้นซึ่งวันนี้สาวแอร์ดูท่าทางจะพร้อมสุดเพราะดูจากชุดที่ใส่มานั้นน่าจะไม่ทำให้เราผิดหวังลุยเลยจ้ะหญิงพวกเราเชื่อว่าแอร์มีเลือดนักสู้เต็มเปี่ยม
ใช่
หมอขอโทษนะพี่เหรียญหนูว่าหนูจะเลิกเพาะกายแล้วกลับไปเพาะถั่วงอกที่บ้านดีกว่าสวัสดีค่ะ
ไม่ ไม่ได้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 แต่งตัวมาแล้วยังใช้ไม่คุ้ม
โอ้ยสั่นเลยแขนสั่นอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ไม่ ไม่
โอ้โหเวลาหมดหมดเวลาซะก่อนครับกำลังสนุกเลยทีเดียวต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับแอบกระซิบนิดนึงว่ามีการ challenge กันเกิดขึ้นกลางรายการด้วยโอ้โหและใครที่มีความสามารถในเรื่องของการร้องเล่นเต้นกินมาจ้ามาสมัครกันได้ที่แฟนเพจ Facebook ของท้าพิสูจน์ Challenge มาแสดงให้โลกรู้ว่าเราก็แปลกเฮ้ยไม่ใช่ครับว่าเราก็มีดีที่โดดเด่นไม่เหมือนใครสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
อันนึงสนุกกว่าอีก
อะไรอ่ะ
มวย มวยค่ะ
เบิ้ล สองสาม
ป้าจัดไปป้าป้าป้าเฮ้ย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 
เบิ้ลดิป้าป้า ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ อ้าว ลืมจับเวลา
เฮ้ยก่อได้
เสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ในท้าพิสูจน์ Challenge ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ท้าพิสูจน์ Challenge